สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ ชาวคริปโตเคอเรนซีกันทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ Luna Classic กันอีกแล้วนะครับ จากหน้าปกคลิปนะ เราก็จะได้รู้แล้วนะครับ ตอนนี้ Proposal ในการตั้งทีมนะครับสำหรับพัฒนา LUNC นั้นไม่รอดนะครับ แล้วก็ยังคงมีเนื้อหาเกี่ยวกับ USDC อย่างต่อเนื่องนะ ในกระแสทั้งรีพง repeg ต่างๆนะครับ ก็ยังไงเรามาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยดีกว่า แต่หากเพื่อนๆถูกใจและชอบใจคลิปวิดีโอ การอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโลกคริปโตแบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับเข้าไปกด Subscribe นะครับ กด Like กดติดตามหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ก็เริ่มต้นที่ 35 บาทต่อเดือนนะครับ หรือว่าจะเลี้ยงข้าวผมก็ได้นะครับที่ 100 บาทนะครับ ก็ส่ง Super Thanks มาให้ก็ได้นะครับ เนี่ยครับก็สามารถส่ง Super Thanks มาได้เลยนะครับ เริ่มต้นที่ 40 บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจชอบใจนะครับ อยากสนับสนุนช่อง WiSCARE นะครับ ก็สามารถเข้าไปกด Like กด Subscribe กดสมัครสมาชิก หรือกด Super Thanks ให้กับช่องเราได้ในที่นี้นะครับ ก็สำหรับคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะครับก่อนอื่นนะครับ เรามาดูCrypto Bubble กันก่อนนะ ช่วงเวลานี้นะครับ วันที่ 18 เมษายนนะ เหลือเวลาอีก 2 วันนะครับ ก่อนที่จะเกิดการ halving นะ ท่ามกลางตลาดค่อนข้างแดงอ่วมๆกันพอสมควรเลย ก็ถือว่าช่วงนี้นี่ทำให้นักลงทุนเอ่ยนักวิเคราะห์ต่างๆ นานานะ หัวขมำกันไปหมดนะ บางคนก็ถึงบอกว่าเออหลังจาก halving ปุ๊บมันจะย่ออย่างหนัก หลังจาก halving ปุ๊บมันจะพุ่งอย่างแรงนะ หลายๆ คนก็ยังคงตั้งหน้าตั้งตารอกันต่อไปนะครับ ในเมื่อเวลา 5 ทุ่มหรือเที่ยงคืนของเมื่อวานนี้ครับบิตคอยหลุดมาโผล่เลข 50,000 เป็นที่เรียบร้อยนะ แล้วก็ดีดกลับไปที่ 61,900 นั่นเองก็ดีดไปดีดมานะครับทำทรงเสียวๆ เหมือนจะหลุดลงไป 50,000 กว่าๆนะครับ ก็รอดูกันต่อไปเนาะวันนี้ก็ติดลบไป 3.1%สำหรับ Bitcoin นะครับ ส่วน Luna Classic เราเป็นเช่นไรบ้างวันนี้นะครับ วันนี้ Luna Classic ย่อลงไป 2.5%นะ ซึ่งช่วงเวลา 7โมงครึ่งนะครับ ก็ย่อไปถึง 04 ตัว 963 นะครับ ตอนนี้ดีดกลับขึ้นมาเป็น 04 ตัว 994 จะกลับไปสู่ 1,000 อีกครั้งนะครับ หลังจากเมื่อวานก็ทำทรงเหมือนจะพุ่งนะ แต่ก็ย่อลงมาต่อนะครับสำหรับ Luna Classic นะ ส่วน USTC เป็นเช่นไรบ้างนะครับ ตอนนี้หาก่อนเหรียญอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่นะสำหรับ USTC นะครับร่วงไปค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ USTC นะ โอ้อยู่ดีมีเหรียญนี้นะครับ ZBC นะ บวกมา1,000%นะ <laughs> เออ เหรียญอะไรวะนี่ เออ ไม่รู้ว่าอยู่ในกระดานไหนด้วยนะครับ ก็ ถือว่าพุ่งแรงพอสมควรนะครับ USDC เราลูกเล็กไปเลยนะครับ ก็ USDC นะครับ วันนี้นะ เมื่อช่วงเวลา 3 ทุ่มของเมื่อวานนะครับ ก็ย่อไปจุดต่ำสุดที่ 0.0164 นั่นเอง แล้วก็ตอนนี้ดิดกลับมาที่ 0.0170 นั่นเองก็ถือว่าสวิงไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าวันนี้ติดลบไปที่ 1.5% นะ ก็ต้องรอดูสถานการณ์ต่อไปนะครับสำหรับเหรียญ USDC นะครับว่าจะกลับมา repeg หรือเปล่า โปรเจกต์ repeg จะลุยต่อหรือเปล่านะครับ เรามาดูข่าวกันเลยดีกว่านะครับ ข่าวแรกนะ โหลดกันแป๊บหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าอุปทานเจ้าตัว LUNC นะครับไม่สำคัญเท่ากับ USDC เท่าไหร่นะ เพราะว่า USDC นี่สำคัญมากๆในช่วงนี้นะครับ เพราะว่ามีหลายคนพูดถึงว่า USDC นั้นจะต้องกลับไปสู่ 1 ดอลลาร์สหรัฐให้ได้นะ เพราะว่าถ้า USDC กลับไปสู่ 1 ดอลลาร์สหรัฐได้ คราวนี้ เราก็สามารถดึงเจ้าตัวเหรียญ LUNC พุ่งไว้ได้นั่นเองเนาะ ตอนนี้ก็บอกว่ากำลังหาทางเลือกและทางแยกอยู่นะ อย่างคลิปที่แล้วบอกว่าจะทำ stable coin ใหม่หรือไม่ หรือว่าจะลุยกับ stable coin เดิมนั่นเองเนาะ แล้วก็มีข่าวเรื่อง hard fork มาอีก ข่าวเรื่อง hard fork ก็คือคำว่า hard fork นะครับ มันจะทำเหมือนอารมณ์เหมือนว่าจะ fork chain LUNC ขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็รันระบบนิเวศใหม่ supply ใหม่หมดเลยนะ แต่ก็รอดูนะครับว่าเขาจะ hard fork จริงหรือเปล่า หรือว่าเขาจะลุยต่อเดิม เนื่องจากโครงสร้างพื้นฐานก็ยังคงพัฒนาต่อได้ไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่ เนื่องจากนักพัฒนายังอารมณ์เหมือนกลับมาวงโคจรเดิมอีกแล้วครับ คือยังทะเลาะกันอยู่นะ เรื่องการตั้งทีมบ้าง การแบ่งนู่นแบ่งนี่บ้างนะครับ แบ่งแยกหน้าที่กันเนี่ยหาว่าจะทำมาเป็นแบบเดิม โดยตั้งทีมจะดีหรือเปล่าหรือไม่ดีทะเลาะเรื่อง KYC บ้างก็มีไง ประเด็นคือยังไม่ชัดเจนในเรื่องการพัฒนาเท่าไหร่ แล้วก็เดฟไม่ยอมเผยตัว หรือว่าจะรอ <coughs> หาช่องโหว่เพื่อทำกำไรให้กับตัวเองก็เป็นได้นะครับ โดยข่าวนี้นะครับจากคุณเทคนะ คุณเทคนะครับเขาได้ออกมาทวีตนะโปรดทราบนะครับ MICA นะครับกำหนดเป้าหมายไปที่ stable coin นะและอัลกอริทึมเช่น USDC นะ แต่อย่างที่ฉันบอกไว้ว่าจูลี่นะครับ จะบอกว่า Terra Classic นะยังคงอยู่ในรายการ SEC หรือไม่นะเขาบอกว่าอารมณ์เหมือนว่าตอนนี้ อารมณ์ MiCA เนี่ยเขาโฟกัสเรื่อง stable coin เป็นอย่างมากนะ เพราะว่ามันเป็นลักษณะ e-money เนาะอิเล็กทรอนิกส์เงิน money นะครับก็อาจจะต้องมีการตรวจสอบเรื่องว่า stable coin นั้นค่อนข้างชัดเจนหรือเปล่า มีความถูกต้องหรือเปล่านะ อนาคตน่าจะมาทางอิเล็กทรอนิกส์กัน น่าจะ 100%เนื่องจากตอนนี้สถานการณ์ เหรียญ เงินดอลลาร์สหรัฐนี่ค่อนข้างผันผวนพอสมควรนะในเรื่องเศรษฐกิจของโลกด้วยอัตราภาษีของที่ สหรัฐอเมริกาเกิดและเจออยู่นะตอนนี้นะวิกฤตนะตอนนี้ที่เจออยู่นะครับ ความไม่เสถียรความไม่แน่นอนของเหรียญ เงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ย มันเริ่มไม่แน่นอนเริ่มผันผวนแล้ว คราวนี้เขาก็เลย น่าจะหันเหมาทางอิเล็กทรอนิกส์ละ electronic money นะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่า เจ้าเหรียญ USDC ของเราเนี่ย มันจะอยู่ในเกณฑ์หรือมาตรฐานนั้นหรือเปล่า แล้ว มันจะผ่านโครงสร้างนี้ได้หรือไม่นะ แล้วมันจะกลับไปสู่1ดอลลาร์ได้หรือเปล่านะครับ ก็หลายๆคนก็บอกว่าเนี่ยคุณเทค <laughs> เนี่ยก็บอกนะ ดูเหมือนว่ามันจะกลายเป็นเหรียญมีมไปซะแล้วนะ สำหรับ USDC นะ แล้วก็ไม่ใช่เหรียญที่มั่นคงต่อไปนะครับนะ ซึ่งตอนนี้อาจจะถูกเพิกถอนออกจากเป็น stable coin ได้ ก็เป็นได้นะ อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่า ทางทีมนักพัฒนาเขาจะฟื้นฟูได้ทันหรือเปล่า หรือว่าเพื่อหลีกเลี่ยงในจุดนี้เขาถึงจะ fork chain ออกไปใหม่นะครับ ก็ต้องรอดูว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงต่อเนาะก็ค่อนข้างน่ากังวลอยู่เหมือนกันนะสำหรับ USDC นะ ต่อมานะครับก็บอกว่าจากคุณ Crypto New Portal นะเขาบอกว่าหลังจากที่เรา ติดตามเนี่ย LUNC เนี่ยแล้วก็ USDC มาหลังจากล่มสลายไปนานกว่า 1.5 ปีหรือว่าปีครึ่งนะครับเขาบอกว่า กระบวนการกู้กลับคืนมาทั้ง LUNC เองและ USDC เองนะครับเขาบอกว่าต้องกินเวลาไปมากถึง 4-5 ปีนะครับ เราถึงจะ สามารถกู้คืนมาได้ แต่ถ้า 4-5 ปีแล้วมันยังไปต่อไม่ได้นะครับ ก็ ปล่อยวางได้แล้วอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคาเหรียญน่ะที่มันพุ่งขึ้นและมันร่วงลงบ้างในบางช่วงนะ ส่วนใหญ่มันสวิงเนื่องจากข่าวทั้งนั้นเลยนะครับ ข่าวในที่นี้ที่ ทำให้ราคานั้นผันผวน เนื่องจากมันส่งผล ให้กับนักลงทุนนั่นเอง เหมือนบิวผู้คนให้ไปซื้อบ้าง บิวผู้คนให้ขายบ้างนะครับ ในแต่ละช่วงทำ proposal ออกมาอย่างเงี้ย burn 800 ล้าน USDC อย่างเงี้ยในช่วงแรกก็ทำให้ราคาพุ่งไปช่วงหนึ่งพอ burn ไม่จริงก็ย่อลงมา พอ burn จริงก็พุ่งขึ้นไปอีกเงี้ย แล้วจากนั้นปุ๊บมันกลายเป็นข่าวที่มัน run ราคานั่นเองเนาะไม่ใช่โครงสร้างจริงๆนะครับที่มัน run ราคา นะหรือว่าการพัฒนาของเขาจริงๆ แต่เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาจะติดตามอีก 4-5 ปีเท่านั้นนะครับ ว่ามันจะไปต่อได้หรือเปล่า ถ้า 4-5 ปี LUNC และ USDC นั้นไปไม่รอดจริงๆ เขาก็คงไม่อยู่รอดูอีกแล้วนะสำหรับเหรียญนี้นะ แต่ยังไงก็ตามผมก็ตามอยู่เรื่อยๆนะครับ จนกว่า มันจะไปในทิศทางหนึ่งหรือว่า LUNC นั้นจะไปเป็นเหรียญอื่น หรือจะ fork เป็นเหรียญอื่นหรือเปล่า อันนี้เราก็ต้องรอดูสถานการณ์ต่อไปเนาะเพื่ออีกอย่างหนึ่งจะได้มาเป็น guideline หรือว่าเป็นแหล่งข้อมูลแหล่งข่าวให้กับเพื่อนๆ ที่จะได้รู้ทันว่าตอนนี้ LUNC เขาจะไปในทิศทางไหน บางทีเราจะได้โดดร่มกันทัน หรือว่าเข้าจังหวะได้ทันนั่นเองเนาะว่าเหรียญ LUNC เนี่ยแล้วก็ USDC เนี่ยมัน <coughs> จะรอดหรือมันจะร่วง <laughs> นั่นเองเนาะ ก็เหมือนตามปกคลิปเลยนะครับ ไหวไหม <laughs> จะรอดไหมนั่นแหละ ก็รอดูนะครับว่าถ้าเรายังเชื่อมั่นมา ว่ามันจะไปได้ต่อนะครับ และทีมพัฒนาค่อนข้างชัดเจนก็ลุยกันต่อนะ อันนี้คือเป็นข่าวทำให้เพื่อนๆมองได้อีกหนึ่งมุมมองนะว่า LUNC นั้นถ้าเรามองในมุมนี้เราจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่แน่ไม่นอนว่ะสำหรับเหรียญเนี้ย ว่ามันจะไปต่อได้หรือเปล่าหรือว่ามันจะหยุดได้แค่นี้เนาะต่อมานะครับคุณดีเลกนะหรือว่า Direct นะครับ ก็ได้ออกมา predict นะราคาเจ้าตัว LUNC นะครับเมื่อเทียบกับ BTC นะครับ BTC และ ETH นะเขาบอกว่าในช่วงที่เขาย่อเนี่ย ตอนนี้ Bitcoin ย่อและ Ethereum ย่อเนี่ย เจ้าตัว Luna Classic ก็ย่อเช่นกันเนาะ ทั้งที่เหรียญอื่นย่อแล้วไม่ได้ดีดกลับขึ้นมามากเท่าไหร่แต่ LUNC ย่อสุดแล้วก็ดีดกลับขึ้นมานะในช่วงนี้เขาเทียบกับช่วงก่อนหน้านี้นะครับที่มันย่อก่อนและดีดขึ้นไปนะ ดีดขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่พอๆกันและเท่าๆกันนะครับอันนี้คือเขาเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะเปอร์เซ็นต์การเติบโตนะ นั่นแหละจังหวะ price ราคานะครับเขาบอกว่าถ้าบิตคอยดีดกลับอีกครั้งหนึ่ง ขึ้นสู่ high ใหม่ แล้ว ทำ high ใหม่อีกรอบหนึ่งหรือว่าหลัง halving อ่ะมันจะเข้าสู่ bull run หรือว่า ช่วง bull market จริงๆอ่ะ หลังจาก100วันที่จะถึงนี้นะครับหลังจาก100วัน ที่เกิดการ halving นะเขาบอกว่า LUNC นี้จะไปแตะอยู่ที่ 0.02 ตัว26 ดอลลาร์สหรัฐแบบแน่นอนง่ายๆนะครับก็ รอดูนะครับว่ามันจะไปถึงหรือเปล่านะครับตอนนี้มันศูนย์นำหน้าตั้ง4ตัวเนาะ ศูนย์มันจะหายไปตั้ง2ตัวได้หรือเปล่าเนาะ4ตัวใช่4ตัวตอนนี้ 0.04 ตัว900นะครับ เนี่ยรอดูนะครับว่าศูนย์มันจะหายไปได้จริงหรือเปล่านะคุณดิเรกจะ predict ได้ถูกต้องหรือเปล่านะถ้าจุด 0.02 ตัว 1เนี่ยมันก็อยู่ที่ 30 สตางค์เปล่าหรือว่า 1 สตางค์เนาะก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับ1 สตางค์หรือว่า 10 สตางค์เนี่ยเพื่อนๆลองไปบวกเลขกันดูนะครับก็เอามาให้ดูแล้วกันในเชิงวิเคราะห์กราฟบ้างเชิงข่าวบ้างเชิงวิเคราะห์นะครับก็เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะว่าตอนนี้เริ่มรู้สึกไม่ค่อยโอเคกับ LUNC เท่าไหร่เริ่มรู้สึกว่าข่าวแต่ละข่าวรู้สึกว่า มันจะ FOMO เกินไปหรือเปล่าหรือว่าจะ ข่าวดีเกินเรื่องการพัฒนาเกินไปหรือเปล่าเราไม่มีข่าวร้ายที่จะมาเล่าให้กันฟังเลยหรือถ้าเรารับแต่ข่าวดีเกินไปเราก็จะรู้สึกว่า มันจะไปต่อมันจะไปเรื่อยๆใช่ไหมเรามันจะได้ไม่เราไม่ได้มีมุมมอง ในหลายๆมุมเกินไปนะเรามารับฟังข่าวที่มันดูไม่ค่อยโอเคบ้างนะครับก็จะได้รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งมันจะได้เอ๊ะขึ้นมาอีกบ้างนะครับตอนนี้นะกลับมาอีกแล้วนะครับกับ Proposal นะเพิ่มค่าแก๊ส 10% นะ10 เท่านะก็คือ แค่ค่าแก๊สเท่านี้ transaction มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่แล้วเนาะคนไม่เข้ามาใช้นะและยิ่งค่าแก๊สเยอะกว่านี้อีกนะครับ มันจะ มีคนเข้ามาใช้เยอะ หรือเปล่าเนาะ เพราะว่าณปัจจุบันเนี้ยครับค่าแก๊สมันก็เยอะพอสมควรนะแต่เขาบอกว่าเหตุผลที่เขาต้องการค่าแก๊สเพิ่มเพราะอะไรหนึ่งคือ ค่าแก๊สที่ได้มานะครับ 50% จะเข้าCommunity Pool อีกครึ่งหนึ่งเขาจะเอาไป burn ใช่ไหม จะเอาไป burn แต่ถ้าเขาต้องการ burn ให้มากขึ้นเขาก็เพิ่มค่าแก๊สเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมพอเพิ่มค่าแก๊สเพิ่มมากขึ้นถ้าเป็นผมนะก็เหมือนกับว่าณปัจจุบันเนี้ยค่าแก๊สของ Ethereum มันแพงใช่ไหมเวลาเราจะโอนเหรียญเราจะ swap หรือ transaction ต่างๆที่เกิดขึ้นบน chain Ethereum เนี่ยมันแพงเขาก็จะไปที่ chain อื่นเหรียญเหมือนกัน swap ได้เหมือนกันนะค่าธรรมเนียมก็ถูกกว่าเขาก็จะไปเหรียญอื่นมากกว่าใน chain อื่นมากกว่าคราวนี้ แล้วใครจะเข้ามาใช้ Luna Classic ไงแค่นี้คนก็ transaction ในแต่ละวันก็ทะลุแค่ 290,000 300,000 นิดๆนะยังไม่ทะลุ1ล้าน transaction เลยยังบางทีก็ยังไม่เท่า chain อื่นเลยอันนี้ผมว่าน่าจะไม่รู้ว่าน่าจะไม่ผ่านนะครับเพราะว่า proposal นี้ก็ <coughs> โชว์ขึ้นมาแล้วใน voting นะครับเรามาดูนะครับในการตั้ง proposal สร้างทีมนะ ผลเป็นที่เรียบร้อยนะครับคือไม่ผ่านนั่นเองเนาะก็ น่าจะไม่ถึงเวลาของมันจริงๆนะครับ ในการที่จะมาตั้งทีมหรือว่าจ้างพนักงานที่จ่ายเงินเป็นรายเดือน นะในการรับผิดชอบในโซนงาน เพราะว่าอะไร ถ้ามองในมุมมองหนึ่งก็คือถ้าตั้งขึ้นมาจริงๆ มันก็จะไปได้เร็ว แล้วก็ไม่ได้สนราคาด้วย แล้วพัฒนาจริงๆ แล้วก็มันจะ <coughs> ราคามันจะตามมาหลังจากการพัฒนาที่ดีและมั่นคงมากขึ้นนะ แต่ถ้า เราไม่มีการพัฒนาที่ชัดเจน ผู้คนก็จะไม่มีความไว้วางใจเท่าไหร่ในการพัฒนาในครั้งนี้เนาะแต่อย่างไรก็ตามครับ ตอนนี้ยังน่าจะยังไม่ถึงช่วงเวลา เพราะว่ายังมีการตัดสินใจว่าคุณจะ fork chain หรือเปล่า ถ้าคุณ fork chain คุณตั้งทีมมาพัฒนาอ้าว chain มันถูก fork ไปแล้ว แล้วใครจะดูแลต่อใน chain เดิมหรือ chain ใหม่ ใครจะเป็นคนดูแล chain ใหม่ หรือใครจะดูแล chain เดิมนะ อันนี้มันก็มี หลาย ๆ แง่คิดเนาะว่าเฮ้ยมันยังไม่เหมาะสมหรือเปล่า และก็ทางศาลเองก็ยังไม่ได้ฟันชับออกมาอย่างชัดเจน เพราะว่าตอนนี้หลังสงกรานต์แล้ว ก็ยังไม่ประกาศผลสักทีนะสำหรับศาลนะ <coughs> ว่าทางคดีความของ Terraform Lab นั้น ออกมาเป็นยังไง ถ้าเพื่อนๆพอทราบข่าวก็สามารถพิมพ์มาพูดคุยใต้คลิปได้นะครับ โอเคเรามาดูกราฟกันบ้างนะ <coughs> มาดูกราฟกันบ้างนะครับสำหรับ Luna Classic นะ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะในช่วงผ่านๆมาหลังจาก Bitcoin Halving นะครับ อันนี้คือเส้นระยะการเดิน ของกราฟคาดการณ์โดยผมเองนะครับ เมื่อเทียบกับ Bitcoin นะ Bitcoin หลัง Halving ไอ้เส้นสีเหลืองนี่คือ Halving นะครับ เส้นสีเหลืองนี่คือ Halving การ Halving แต่ละครั้งมันจะใช้ระยะเวลาหลัง Halving 100 วัน หรือว่า 100 บาทเนี่ย จาก เทียบกับ Bitcoin นะครับ เทียบกับ Bitcoin Halving นะ ถ้าเป็น Bitcoin เนี่ยหลังจาก Halving เนี่ยผ่านไป 100 วัน มันจะพุ่งอย่างขึ้นอย่างรุนแรง นะครับ แล้วก็ไหลไปเรื่อยๆ จนทำ high ใหม่ขึ้นมา แต่ว่าบางที มัน sideway ออกข้างอย่างนี้ไป 100 วันปุ๊บ ย่ออย่างรุนแรงเป็นระยะเวลา 100 วันแล้วค่อยยกตัวขึ้นนั่นเองเนาะ Luna Classic รอบนี้จะเป็นยังไง ผมก็เลยทำโครงสร้างนี้ไว้ <coughs> เป็น 2 ทางเลือก ดูว่า LUNC เนี่ย มันจะไปในทิศทางไหนหลังจาก halving เนาะ ถ้า halving เสร็จปุ๊บ sideway ออกข้างหรือว่าดีดตัวขึ้นมา เราก็จะได้เป็นเกณฑ์ในครั้งต่อไป <coughs> ว่า Bitcoin Halving นั้นจะไปต่อในทิศทางไหน แล้วก็ LUNC นั้นจะเดินไปในลักษณะไงไหนต่อนะ ในการ halving ครั้งหน้านะ แล้วก็รอลุ้นไปด้วยว่า LUNC เนี่ย ถ้า halving ครั้งต่อไป มันจะอยู่รอดถึงหรือเปล่านะครับ และเพื่อนๆยังคงถือเหรียญต่อไปถึง halving ครั้งหน้าหรือเปล่าอีก 4 ปีข้างหน้านะครับ ก็รอดูแล้วกันเนาะวัดผลกันดูว่าไอ้เงินเก็บที่เราซื้อหวยที่ชื่อว่า Luna Classic เนี่ย มันจะออกรางวัลที่ 1 หรือรางวัลเลขท้าย 2 ตัว หรือจะถูกกินเรียบ เราก็ต้องรอดูกันต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ามาพูดคุยกันนะครับ อัปเดตข่าวสารในเชิงที่ว่ามันจะไปต่อหรือพอแค่นี้สำหรับ LUNC หรือ USDC ก็ตามนะครับ ก็เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงก็ลองพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบใจคลิปเนื้อหาสาระประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ